นอกจากนี้ผมจะขอเท้าความอีกนิดนึงนะครับสำหรับสิ่งที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ ตามที่ผมได้เคยอธิบายไปนะครับผมเคยบอกว่าการบันทึกบัญชีสินค้าแบบต่อเนื่องนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบ ทางตรง ไม่ว่าจะเป็น ค่าแรงทางตรง ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายการผลิต สามตัวนี้เป็นปัจจัยในการผลิตนะครับ เมื่อทำการผลิตแล้วสามตัวนี้จะใช้คำว่างานระหว่างผลิต นะครับเมื่อทำการผลิต เมื่อผลิตเสร็จงานระหว่างผลิตก็จะกลายเป็น สินค้า สำเร็จรูป แต่ก่อนที่จะไปถึงสินค้าสำเร็จรูปนั้นผมจะขออธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับว่า ตอนที่เราเนี่ยมีการใช้วัตถุดิบทางตรงนะครับ เราก็จะต้องลงบันทึกบัญชีด้วยคำว่างานระหว่างผลิตเราเคยลงไปแล้วนะครับ ตอนที่เรามีการบันทึกค่าแรงทางตรง เราก็เคยบันทึกด้วยคำว่างานระหว่างผลิตเราก็ลงไปแล้ว แต่ตอนที่เราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยเราเนี่ยยังไม่เคยลงด้วยคำว่างานระหว่างผลิต แต่เราลงด้วยคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิต ไม่ว่าจะเป็นการเบิกวัตถุดิบทางอ้อมไปใช้ การบันทึกค่าแรงทางอ้อมหรือการบันทึกค่าใช้จ่ายอื่นๆที่อยู่ในโรงงานเนี่ยเราก็ใช้คำว่าค่าใช้จ่ายการผลิต ถ้าเราย้อนกลับไปดูตัวอย่างให้เห็นชัดๆนะครับเราย้อนกลับไปดูรายการปรุงตัวที่สอง จำได้ไหมครับว่าผมเนี่ย เปลี่ยนจากคำว่าค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเป็นคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตเพราะว่าค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรเป็นค่าใช้จ่ายในโรงงานนะครับดังนั้นผมเปลี่ยนเป็นคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตซึ่งก็ตรงกับที่ผมได้อธิบายแหละครับว่าค่าใช้จ่ายใดๆก็ตามเนี่ยเราจะลงด้วยคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตก่อน แต่ตามทฤษฎีบอกว่าทั้งสามตัวจะต้องเข้างานระหว่างผลิตแต่ตัวค่าใช้จ่ายผลิตนั้นยังไม่เข้างานระหว่างผลิตในขั้นตอนนี้แหละครับที่ผมกำลังจะทำเนี่ยก็คือขั้นตอนของการ โอนค่าใช้จ่ายการผลิตก็คือปิดค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยนะครับ แล้วโอนมันเข้างานระหว่างผลิตเพื่อเป็นไปตามทฤษฎีที่ผมว่าสามตัวนี้เข้างานระหว่างผลิตแต่เฉพาะตัวค่าใช้จ่ายการผลิตเท่านั้นนะครับที่จะต้องมาถูก โอนเข้าในตอนสิ้นงวดบัญชีนะครับคราวนี้การที่เราจะโอนมันเข้างานระหว่างผลิตเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจทฤษฎีกันก่อนนะครับว่า ค่าใช้จ่ายการผลิตที่เราเคยบันทึกเอาไว้เนี่ยในสมุดบัญชีเนี่ยเราเคยลงบันทึกด้วยด้านเดบิตเพราะมันเป็นค่าใช้จ่าย ดังนั้นในขั้นตอนนี้ที่เราจะต้องการปิดค่าใช้จ่ายการผลิตเข้างานระหว่างผลิตก็คือเราจะต้องนำค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นไปไว้ด้านตรงข้ามการไปไว้ด้านตรงข้ามก็คือการนำมันเนี่ยไปไว้ด้านเครดิตนะครับดังนั้นผมจึงจะลงบัญชีให้ดูนะครับว่าเวลาเราจะปิดค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นเราทำอย่างไร เราก็จะเดบิตด้วย งานระหว่างผลิต ที่เดบิตด้วยงานระหว่างผลิตก็เพราะว่าเราปิดค่าใช้จ่ายการผลิตเข้างานระหว่างผลิตนะครับ และเราก็ล้างค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นเคยอยู่เดบิตนะครับเราล้างมันจึงนำไปไว้ทางด้านเครดิต เราจึงเครดิตด้วยค่าใช้จ่าย การผลิตนะครับ เราโอนเข้างานระหว่างผลิตตัวที่เหลืออยู่ก็คือ ด้านเดบิตก็ใช้คำว่างานระหว่างผลิตไปเมื่อเราลงรายการนี้แล้วนะครับคำว่าค่าใช้จ่ายการผลิตก็จะอยู่ในหัวข้อของคำว่างานระหว่างผลิตตามทฤษฎีที่เราว่า คราวนี้เราก็ต้องมีคำถามต่อไปว่า แล้วค่าใช้จ่ายการผลิตที่เราลงบันทึกมาตลอดรายการในงวดบัญชีนี้มีเท่ากับเท่าไหร่เราจะได้ปิดมันตรงตามที่มันเคยมีการบันทึกไว้อยู่ วิธีการทำของเราก็คือเราจะต้องเปิดบัญชีประเภทนะครับ ซึ่งนะครับเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิต แล้วเราก็ต้องทราบว่าก่อนหน้านี้นะครับ ในบัญชีประเภทของค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นมีการลงบันทึก ด้วยตัวเลขเท่าไหร่บ้าง เราเคยลงบันทึกเอาไว้นะครับทางด้านเดบิตก็คือวันที่ห้าเนี่ยนะครับเท่ากับ หนึ่งพัน วันที่ ยี่สิบแปด อีก สี่หมื่น วันที่ ยี่สิบเก้า อีก สองหมื่น นะครับ และเราเนี่ยก็มีการปรับปรุงเกิดขึ้นนะครับในตอนสิ้นงวดเนี่ยซึ่งทำให้มีค่าใช้จ่ายผลิตเกิดขึ้นอีกหนึ่งรายการนะครับตรงนี้นะครับ ซึ่งเราเดบิตมันนะครับดังนั้นมันก็จะไปวิ่งไปที่บัญชีประเภททางด้านเดบิต ใส่วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ อีก หนึ่งหมื่น บาท คราวนี้เราก็จะทราบแล้วนะครับว่าค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นณจุดตรงนี้เนี่ยมีอยู่เท่ากับเท่าไหร่ ก็นำมารวมกันนะครับ เราก็จะทราบว่าค่าใช้จ่ายการผลิตมีเท่ากับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะครับด้านเดบิต เราก็ปิดมันนะครับก็คือนำมันไปไว้ทางด้านเครดิตตามที่ผมได้อธิบายไป ด้วยยอด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โอนเข้างานระหว่างผลิตนะครับก็ต้องเข้าด้วยยอด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ด้วยนะครับ นี่ก็คือรายการปรับปรุงนะครับ ที่ผมเนี่ยได้นำเสนอให้เห็นว่าในตอนสิ้นงวดบัญชีนั้นเราจะต้องมีการปรับรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับ หรือสินทรัพย์หนี้สินทุนเนี่ยให้ตรงตามงวดบัญชีตามหลักการตามเกณฑ์คงค้างของเรานะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็มีอีกรายการที่เพิ่มเข้ามานะครับเนื่องจากเราบันทึกรายการแบบต่อเนื่องเนี่ย จำเป็นต้องมีการปิดบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตเข้างานระหว่างผลิตด้วยนะครับขั้นที่ผมมาปิดในตอนนี้ก็คือผมต้องการให้รายได้ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันถูกต้องตามงวดบัญชีก่อนแล้วจะได้ปิดค่าใช้จ่ายการผลิตให้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ